สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปนั่งเรือลอดถ้ำกันที่ถ้ำน้ำเย็นเขาชัยสนกันครับซึ่งที่นี่นะครับถือเป็น Unseen ของจังหวัดพัทลุงเลยก็ว่าได้ครับหลังจากที่เราซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับก็เตรียมตัวขึ้นเรือได้เลยนะครับซึ่งเราใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีด้วยกันในการนั่งเรือชมถ้ำครั้งนี้ครับตอนนี้เราเข้าถ้ำกันมาแล้วนะครับซึ่งบางจุดนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราจะต้องนอนตลอดทางเท่านั้นนะครับแบบหน้าชนผนังถ้ำกันเลยทีเดียวครับโดยบางจุดนะครับเราก็สามารถลุกนั่งมาชมวิวมาถ่ายรูปได้อีกด้วยครับซึ่งพี่ๆลุงๆที่พายเรือให้เรานั่งนะครับเขาก็จะแนะนำคอยอธิบายความเป็นมาลักษณะรูปลักษณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในถ้ำให้เราฟังตลอดเลยครับบอกเลยว่าน่ารักมากด้วยความสวยงามด้านในถ้ำนะครับก็จะมีไฮไลท์อยู่หลายจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดท้องมังกรนะครับจุดแมงกะพรุนนะครับจุดนมสาวนะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ขึ้นมาอย่างสวยงามครับซึ่งระยะทางภายในถ้ำนะครับก็จะประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรนะครับอากาศถ่ายเทดีไม่ร้อนนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่ชิลมากๆเลยนะครับเพราะนอนชมวิวตลอดทางครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
สนุกมาก สนุกมาก สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มาเที่ยวจังหวัดพัทลุงหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับและกำลังมองหาที่เที่ยวกิจกรรมทางธรรมชาตินะครับผมแนะนำที่นี่เลยนะครับมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ